วิดีโอนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานบรรยากาศหรือสิ่งแวดล้อมนะคะ พลังงานที่คุณอาจจะมีโอกาสพบเจอในวันนี้หรือเป็นพลังงานในรูปแบบไหนนะคะ อาจจะได้พบเจอพลังงานที่ใหม่ๆได้หรือพลังงานที่โอเครู้จักคุยกันอยู่แล้วแต่อาจจะมีเรื่องราวที่เหมือน เอ่อ ทำให้รู้สึกว่าเคลือบแคลงสงสัยนะคะ มีความงอนโกรธกันเคืองกันได้นะคะ หรืออาจจะพบเจอผู้คนใหม่ๆที่ยังไม่ทันรู้จักกันก็เลยดูมีความแบบดูใจลองใจชั่งใจหรือว่าเกิดความเหมือนยังไม่มั่นใจกันนะคะ อาจจะมีสีหน้าแววตาที่อาจจะดูแบบ เอ่อ ดูเชิงไปก่อนคนนี้จะเป็นยังไง ยังไม่ได้มีความเป็นมิตรซะทีเดียวนะคะ แต่ทีเนี้ยด้วยพลังงานคนใดคนหนึ่งไม่คุณนะ ก็อาจจะเป็นคุณที่สงสัยหรือหวาดระแวงหรือเป็นตัวคุณเนี่ยแหละที่มีความเมตตาเนาะแต่ทีนี้เป็นพลังงานกับอาจจะเป็นกับเด็กนะคะ คนที่อ่อนกว่าหรือคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่าคุณได้นะคะ มีบางอย่างที่อาจจะดูน้อยกว่าหรือว่าอยู่ในลักษณะของเป็นบริวารของคุณ แต่คุณมีความเอ็นดูนะคะ รู้สึกแบบว่าอยาก อยากช่วยเหลืออยากเข้าหานะคะ ได้นะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่อาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆสนิทกัน ค่อยๆที่จะปรับความเข้าใจนะคะ พลังงานของ เอ่อ พลังงานที่ของการหยุดพักอะนะคะ หยุดพักอาจจะด้วยเพราะความเหนื่อยล้าหรือว่าไปต่อไม่น่าจะเป็นผลดี อาจจะเกิดการมอดไหม้หรือว่า เอ่อ ส่งผลบางอย่างที่ทำให้มีปัญหาตามมาจบหรือว่า เอ่อ เรื่องราวบางอย่างมันไปต่อได้แล้วมันไม่โอเคอะไรแบบนี้นะคะ มีพลังงานของการหยุดพักนะคะ หยุดพักแล้วไว้ค่อยหาโอกาสเริ่มใหม่ไปต่อนะคะ พลังงานของการที่อาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่ขุ่นข้องหมองใจได้นะคะ อาจจะเป็นกับคู่นะคะ หรือกับเพศตรงข้าม ที่อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่อยากพูดคุย ไม่อยากสื่อสารอะไรนักนะคะ อาจจะผิดใจได้หรือว่าพ่อแง่แม่งอนเล็กๆน้อยๆนะคะ มีเรื่องราวบางอย่างที่คุณเหมือน เตรียมตัวขัดเกลาตัวเองพัฒนาทักษะเพื่อเตรียมพร้อมในอนาคต นะคะ หรือว่าคุณรู้ดีว่ามันมีเรื่องที่คุณอาจจะต้องลงมือทำหรือว่าแสดงบทบาท เพราะนั้นเป็นลักษณะของการเตรียมเตรียมรับมือ เตรียมพร้อมนะคะ กายใจหรือว่าปัจจัยอื่นๆ วันนี้อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ถึงเวลามันได้ที่อะค่ะนะคะ ถึงจุดที่อาจจะควรจะแสดงนะคะ บทบาทพฤติกรรมปฏิกิริยาต่างๆ อารมณ์นะคะ ในบางคนหรือว่าในบางบรรยากาศอาจจะมีในเรื่องของอารมณ์ขุ่นมัวนะคะ เพราะนั้นก็อาจจะต้อง เอ่อ ระวังในเรื่องของ อารมณ์ได้นะคะ อารมณ์เดือดนะคะ การ เอ่อ เหมือนมีเรื่องผิดใจกัน หรือว่าการตะโกนโห่ร้องนะคะ การเหมือนแสดง เอ่อ ความรุนแรงบางอย่างทางอารมณ์เนาะ หรืออย่างที่บอกไปนะคะ ว่าอาจจะเป็นไปในลักษณะที่เกี่ยวกับเรื่องราวบางอย่างนั้นมัน มันถึงจุดสำคัญมากๆแล้ว ถึงจุดเดือดหรือว่าถึงจุดที่ควรจะแบบ เอ่อ ต้องใส่ใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือมันมีลักษณะของการที่แบบบางอย่างนั้นลงตัวมากๆแล้ว คือเหมาะมากๆแล้วที่จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ เหมาะมากๆแล้วที่ เหมือนมันได้ที่นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของสัญญาณเตือนนะคะ สัญญาณเตือนที่ชัดเจนในบางเรื่อง บางพลังงานอาจจะเป็นลักษณะของการได้รับข่าวสารด้วยนะคะ เป็นข่าวสารที่สำคัญนะคะ ข่าวสารที่ถือได้ว่า คุณ คุณจะต้องใส่ใจนะคะ ขอสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารเพิ่มเติมนะคะ การสื่อสารสำคัญ ถึงเวลาที่อาจจะแบบหยุดพักอะนะคะ หยุดพักหรือว่าหยุดรอ รอจังหวะที่เหมาะสม นะคะ บางเรื่องนะคะ ก็เหมือน ต้องปล่อยไปให้ ให้เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ หรือว่าปล่อยให้ธรรมชาติจัดสรรจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดสรร นะคะ โอเค พลังงาน นี่ค่ะ พลังงานของความยุติธรรมเนาะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการแข่งขัน การใช้ชีวิต ความรัก การงาน การเงิน เรื่องใดก็ตาม การเรียน มีพลังงานลักษณะที่แบบยุติธรรมนะคะ ข่าวสารบางคนอาจจะแบบเกี่ยวกับขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ หรือว่ารอคอยผลบางอย่าง พลังงานที่วินวินเนาะ ก็คือ ถือได้ว่าเสมอภาคนะคะ ก็ไม่มีใครที่อาจจะต้องรู้สึก เอ่อ ถูกด้อยค่ากว่าน้อยเนื้อต่ำใจกว่า หรือว่าไม่ได้รับความยุติธรรม เป็นพลังงานที่ถือได้ว่า ห้าสิบห้าสิบ นะคะ ความสมดุลเนาะ ความสมดุลที่จะเกิดขึ้น พลังงานที่จุดสิ้นสุดบางอย่างนะคะ บทสรุปเนาะ วันนี้หรือ เอ่อ ในช่วงพลังงานนี้เนาะ ที่คุณชมนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันสุดท้ายก็ได้ค่ะ หรือเป็นการสรุปบางอย่างนะคะ เหมือนจะได้เห็นว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ การพบเจอกันในช่วงอาจจะเป็นแบบการชี้ชัดนะคะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรแบบนี้นะคะ หรือในบางคนเนี่ยคุณอาจจะได้รับคำตอบบางอย่างนะคะ คำตอบหรือว่าคำถามที่คุณสงสัยเรื่องราวต่างๆนะคะ มันจะเหมือนถึงจุดที่คุณจะได้เริ่มเห็นอะไรมากขึ้นเนาะนะคะ